มาดูประวัติของทะเลสาบหว่านเกี๋ยมกันหน่อยนะครับ ทะเลสาบนี้ เป็นทะเลสาบน้ำจืดนะครับในกรุงฮานอย เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเลยครับ เห็นน้ำในทะเลสาบไหมครับ สีเขียวๆ ก็เลยมีชื่อว่าทะเลสาบหลุกถุย หลุกทวีอย่างนี้นะครับ แปลว่า ทะเลสาบสีเขียวนะน้ำสีเขียวอาจจะเป็นเพราะน้ำ ไม่ค่อยระบายทำนองนั้นนะครับ เขาเล่ากันนะครับว่าตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สิบห้า จักรพรรดิเลเลย เลเลยเนี่ยนะครับ ของราชวงศ์เลเนี่ยนะครับก็ขับไล่คนจีน ออกจาก ฮานอยเนี่ยครับ ในยุค ราชวงศ์หมิงของจีน ที่สามารถขับไล่ คนจีนออกไปเนี่ยครับ ก็เพราะว่าใช้กระบี่ หรืออาจจะเรียกว่าดาบก็ได้นะครับ เล่มหนึ่งในการที่จะต่อสู้เอาชนะได้สำเร็จ ดังนั้นอันนี้ชื่อทะเลสาบวังเกี๋ยมนะครับคำว่าเกี๋ยมเนี่ย ก็คงคล้ายๆกับภาษาแต้จิ๋วนะครับ เกี๋ยม เกี๋ยมก็แปลว่ากระบี่นะกระบี่เกี๋ยม ก็วังเกี๋ยมอย่างนี้เนี่ยครับ คล้ายๆกัน ก็คือคืนกระบี่ เหตุการณ์นี้นะครับก็เกิดขึ้นเมื่อ หกเจ็ดร้อย ปีที่แล้วนู่นนะครับ นะมีอยู่วันหนึ่งหลังจากปราบจีนให้พ้นออกไปจากเวียดนามแล้วเนี่ยนะครับก็ เลย พระองค์ก็เลยนั่งเรืออยู่ในทะเลสาบนี้ ก็มีตะภาพน้ำหรืออาจจะเรียกว่าเต่าอาจจะเต่าหรือตะภาพน้ำยักษ์เนี่ยครับตัวใหญ่ มาบอกให้ จักรพรรดิองค์นี้เนี่ยครับคืนกระบี่หรือว่าเกียบเนี่ยครับหรือดาบเนี่ย ให้กับเจ้าสมุทรหรือเจ้ามังกรเนี่ยนะครับ แล้วก็กระบี่เล่มนั้นก็ฟุบเข้าไปหายเข้าไปในปากของตะภาพน้ำหรือเต่ายักษ์ตัวนั้น และเต่ายักษ์ตัวนั้นก็หายไปคงจะเอาไปคืนให้กับเจ้ามังกรนะครับ ตะภาพน้ำตัวนี้เนี่ยครับเป็นตะภาพน้ำยักษ์ที่หาได้ยาก นะเป็นตระกูลตะภาพน้ำยักษ์แยงซีเกียง นะในวัด แห่งนี้เนี่ยครับก็มีเก็บ สตาฟหรือเก็บ ตะภาพน้ำตัวนี้ไว้ดูเหมือนกันนะครับ วัดงอกเซินเนี่ยครับ ส่วนวัดงอกเซินนี้ก็มีมานานแล้วนะครับ เมื่อก่อนเป็นวัดเล็กๆ จนเมื่อประมาณสัก เกือบเกือบร้อยหกสิบปีที่แล้วเนี่ยครับก็เลยบูรณะจนใหญ่ขึ้น วัดนี้มีสะพานสีแดง สะพานสีแดงนี้นะครับ ชื่อสะพานเทฮุก สะพานแดงเนี่ยนะครับ หรือสะพานแสงอาทิตย์ครับ ทอดจากวัดนะครับ มาที่ฝั่งของทะเลสาบแห่งนี้ครับ ฮหว่านเกี๋ยม นี่นะครับ ประวัติเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับทะเลสาบฮหว่านเกี๋ยม ในกลางกรุงฮานอย